จังหวัดพะเยา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา ร่วมกับอำเภอเจียงคำ ขอเจิญร่วมกิจกรรม เฮียนฮู้ยุคสมัยประวัติศาสตร์ วิถีชีวิตแปดชาติพันธุ์ ร่วมขบวนแห่แปดชาติพันธุ์ ตี้มีคนเข้าร่วมขบวนกว่า 1,000 คน ชมก๋านแสดงทางวัฒนธรรม และซื้อสินค้าของแปดชาติพันธุ์บนถนนคนเดิน บ่ดีลืม งานมหกรรมแปดชาติพันธุ์ 919 ปี๋ ใต้ฟ้าภูกามยาว 39 ปี๋ จังหวัดพะเยา วันตี้ 3 เถิงวันตี้ 5 มิถุนายน 2559 ตี้หน้าตี้ว่าก๋านอำเภอเจียงคำ จังหวัดพะเยา แล้วปะกั๋นในงานเน่อเจ้า